บังเอิญใส่ชุดเหมือนกัน คนเชียร์หนักมาก ปราง ปั้นจั่น เรียกได้ว่ายังน่ารักทั้งคู่เลยจริงๆ สำหรับปรางกัญญาลัน และหนุ่มปั้นจั่นปรมะ หลังจากเห็นเคมีของทั้งคู่ที่ดูเข้ากันตั้งแต่เล่นละครด้วยกัน คนก็เลยอินจิ้นออกมานอกจอด้วย แม้ทั้งคู่จะบอกไปหลายครั้งแล้วว่า เป็นพี่น้องที่สนิทกันเท่านั้น โดยล่าสุดปรางกัญญาลันได้โพสต์ภาพคู่ปั้นจั่นลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า สายลับลิปกลอส แฮชแท็กจะมาแต่งตัวเหมือนกันไปอีก ส่วนหนุ่มปั้นจั่นก็ลงรูปช็อตคู่น่ารักลงอินสตาแกรมเช่นกัน พร้อมกับแคปชั่นว่า น้องรัก รักมาก และปรางก็เข้าไปคอมเมนต์ต่อท้ายด้วยว่า รักหนูให้มาก ซึ่งต้องบอกว่าปรางปั้นจั่นถ่ายรูปด้วยกันมีความน่ารักเป็นธรรมชาติกันทั้งคู่ เห็นถึงความสนิทของทั้งคู่ แถมยังบังเอิญแต่งตัวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงยีนเหมือนกันไปอีก แม้สถานะของทั้งคู่เป็นแค่พี่น้อง แต่ใต้โพสต์ของทั้งคู่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันเยอะมาก เช่น อะไรยังไงซิ โสดทั้งคู่ เชียร์ สวยหล่อน่ารักมาก เชียร์ค่ะ จิ้นดีกว่า แม่หญิงจันวาด พ่อขุนเรือง โสดทั้งคู่ จิ้นจิ้นจิ้น โอเค คือเชียร์มากให้เป็นคู่จริง ขอจิ้นได้ไหมคะ